ในกลุ่มคนหนึ่งนะครับซึ่งึงวันนี้เขาไม่ได้ติดต่อกับพวกเราเลยใช่ครับเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มวันนี้ครับเขาหายไปเลยครับแต่ว,วันนี้ผมใช้เฟซของผู้หญิงคนหนึงไปคุยกับเขาและหลอกเขาพามา <c oughs> แต่ตอนนี้เขาก็นั่ง <c oughs> มาแถวนี้ผมกําลงจะมาดักรอเขานะครับคุณเต้คิดว่าไงคุณเต้คุณตั้นคุณเต้ เราจะมาจับคืนมันแสบมากครับผมมันงี่ย์ไอ้มันเพราะใช่ว่าครับมันมเป็นเรื่องธรรมชาติครับไม่สนใจเพื่อนครับมันไม่ติดต่อเพื่อนเลยครับที่มันมามอเนี่ยปกติคือมันต้องติดต่ออยู่แล้วครับต้องติดต่อเพื่อนครับนนะครับตอนนี้ทีมงานทุกคนบอยแบนด์ได้อยู่หอริมหมดแล้วฮะับเราเดี๋ยวจะมาจับโจรครับว่านี่ไงดูนฮะ จานภูมิจานภูมิจานภูมิรู้สึกไงเปรี้ยวเปียวไงรู้สึกว่าเพื่นเราเพราะรู้สึกเดียวกันทุกวานพูดมาแล้วเขาไม่หวานลูกพีชางรู้สึกไงกับลูกน้องคนนี้เนี่ยตอั้นก็คือบัตการลงใจครับเห็นใจเพื่อนแล้ววันนี้ครับว่าเพื่อนรู้สึกยังไงเรู้สึกดีคอยกันเนี่ยแข่งกันเนี่ยเพื่อนกันเนี่ยกันรู้สึกไงที่ทำมาโรงเรียนด้วยกันทุกวันครับเนี่ยครับอยากเล่นหญิงเป็นหญิงตรงไหนเอาให้เกล็ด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  แย่แย่มันแย่มากโอ้ยซื้อบุรีใหม่ด้วยโอ้ดูกระเป๋านทำไรโอ้ดูกระเป๋าอนก่อนเดี๋ยวมานอนห้องไงเลยหนังก็มีอะไรเนี่ยอ๋อดูหนังให้ชมหนไปไหนไปไหนเพืนไม่ติดต่อไปไหนไปไหน

เลื่อนเพื hey. yeah. hey. oh. ่อนไม่ติดต่อแล้วสายลำอยู่ยังเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงพูดใหญ่ใจตั้งแต่คพูดแล้วเป็นยังไงเป็นยังไงทำอะไรแถวทียิงยูเงย่าเย้ยย่เป็นังไงไม่ติดต่อเพื่อนเป็นยังไงเป็นยังไงไม่ติดต่อเพื่อนนยังไงยังไงวะไปถามเพื่อนเอง ไปไงไปไงอยาเสียแท็กซี่ไงไอการก็เพิ่งมาเมื่อกี้มาวินอรงคืนได้มไอยั แย่แย่ปวดจะไหล่แล้วกลับไปเรียกกลับแล้วไม่มีอะไรแล้วกลับกลับเลยวะคุยก่อนคุยคุยนากล้องมันคุยแ้วก็มาแล้วก็อดรู้สึกไก่รู้สึกไงมาหาผู้หญิงจะมาทำอะไรจริงจะมาทำอะไรนอนด้วยบ้านอยู่ไหนบ้านเลยไม่มีนอนเหรอบ้านเลยไม่มีนอนเหรอครับสองสองครับสองสองราคามราคามทำไมถึงคิดมาอย่างนี้อยู่ดีจริงมา หาผู้หญิงครับหาผู้หญิงโอเคโอเคเอสาม่เหตุทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะเรื่องเพราะเพราะความอะไรเอาไงเอาไงคอยเที่ยวพีกะว่ามาถึงกะว่ามาถึงต้องได้แน่ก็ภารกิจนี้สำเร็จนะก็เป็นบทเรียนแค่ตกใจที่รู้จินทำไงจำต้องนะทำไมไม่บอกเพื่อนก็ทำเลยอ่ะเออเพื่อนอยู่มอเต็มเลยที่มอกล้องเลยมอกล้องแล้วพูดมอกล้องเลย <laughs> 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 oh, what the heck? Why you big <laughs>